เรียกพี่ได้ไหมแล้วพี่จะให้มาที่คอกวัว <laughs> ดีไหม <laughs> ใครอยากจะมาเป็นแฟนเพลงเสรีต้องมาเลี้ยงวัวให้เป็นก่อนเนี่ย แล้วก็ร้องเพลงไปด้วยให้อาหาร
ช่วงนี้อารมณ์ดีหน่อยนะคะ เรียกพี่ได้ไหมก็ให้ไปเลยนะคะ ฟาร์มวัวแพงกว่าเงินหมื่นแน่นอนนะคะ ดูแล้ว งานคอนเสิร์ตเพิ่งจะกลับมาค่ะ ช่วงนี้ก็อารมณ์ดีเป็นพิเศษ แล้วก็ธุรกิจใหม่ที่ทำได้ปีกว่า อย่างการเลี้ยงวัวพันธุ์บรามันก็กำลังไปได้สวยค่ะ พอถึงเวลาให้อาหารก็เลยได้เห็นลูกทุ่งเสียงดีเสรีรุ่งสว่างเขาฮัมเพลงไปแล้วก็คุยกับวัวไปแบบนี้นะคะ นี่เป็นธุรกิจที่เจ้าตัวแทบไม่นึกมาก่อนค่ะคุณผู้ชมว่าจะได้ทำเหตุการณ์เนี่ยก็มาจากความบังเอิญล้วนๆเลย ก็คือได้วัวพันธุ์บรามัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาจากหลานชายหนึ่งตัว และกับการร้องเพลงให้หนึ่งเพลงค่ะ ไปไปมาๆเนี่ยก็ติดใจเพราะว่าเลี้ยงไปเลี้ยงมานึกถึงบรรยากาศเก่าๆสมัยเป็นเด็กเลี้ยงวัวที่จังหวัดสุพรรณบุรีบ้านเกิด ก็เลยตัดสินใจซื้อมาเลี้ยงอีก ซื้อไปซื้อมาตอนนี้นะคะ นับนับดูอุ้ยยี่สิบเจ็ด ตัวเข้าไปแล้ว ก็เลยทำเป็นธุรกิจขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ ตอนนี้ก็คลอดมาแล้วตัวแรกก็คือเจ้าเรด้าค่ะวัยสามเดือน แล้วก็มีแม่วัวกำลังตั้งท้องอีกเจ็ดตัวค่ะ ไปได้สวยแบบนี้ก็เลยเตรียมเปิดฟาร์มแบบเป็นทางการปีหน้า แล้วก็กะจะยึดเป็นอาชีพหลักนะคะ ควบคู่ไปกับงานร้องเพลงที่สถานการณ์ตอนนี้ยังไม่แน่นอนค่ะ
ถ้าไม่มีโควิดเข้ามา งานร้องเพลงมันก็จะ ไปได้ทุกวันมันจะมีได้เรื่อยๆ แต่ในเมื่อยามที่โรคโควิดเข้ามาปั๊บเนี่ยไม่ว่าท่านหรือผม มันก็ต้องเปลี่ยนอาชีพแหละนะมันต้องมีอาชีพรองนะอาชีพหลักอาชีพรองนะฮะถ้าเกิดว่าคุณชาวไร่ชาวนาเนี่ยถ้าเกิดว่าโรคโควิดมาปุ๊บเนี่ยเขาก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายมันก็ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นอาชีพอาอาชีพหลักอาชีพรองนะประมาณนี้แต่อย่างเราเนี่ยก็คือหมายความว่าศิลปินทำไมเสรีรุ่งสว่างเอ๊ะทำไมต้องมาเลี้ยงวัว มันได้ตังค์ไง เข้าใจไหมล่ะ คำง่ายๆเลยว่ามันได้ตังค์ เพราะเพราะว่าเราเราเลี้ยงวัวเนี่ยก็คือ อ่า ถ้าผมไม่ได้เป็นนักร้อง ก็เป็นอาชีพหลัก
จากงานเสริมที่แทบจะกลายเป็นงานหลักแล้วนะคะเอามาอัปเดตงานเพลงกันหน่อยตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างอาเสรีบอกตอนนี้กำลังปั้นเด็กใหม่ค่ะ อย่างที่เห็นเลยก็คือสองคนนะคะ มีน้องขิมเบญญาและมอสณัฐพัฒน์นะคะ สาวสวยคนแรกค่ะดีกรีไม่ธรรมดามาจากสายประกวด ส่วนหนุ่มหล่อคนนี้นะคะ แปลกหน่อยเพราะว่าดีกรีไม่ได้มาจากการเป็นนักร้อง แต่ว่าเป็นอดีตนักกีฬาสเก็ตทีมชาติไทยค่ะ คว้าเหรียญทองซีเกมส์ สองพันสิบเก้า จากประเทศฟิลิปปินส์มาด้วย ซึ่งที่เลือกทางนี้ก็เพราะว่าชอบร้องเพลงลูกทุ่งนะคะ แถมที่บ้านก็เปิดค่ายเพลงเอง ก็เลยทางสะดวกค่ะ ซึ่งเซตนี้อาเสรีเขาก็พยายามปั้นให้เข้ากระแสก็คือเป็นลูกทุ่งอีสานอินดี้ ส่วนการทำเพลงและการโปรโมทอาเสรีบอกขอไม่ยุ่งเรื่องนี้นะคะ ให้คนรุ่นใหม่วางแผนกันเองเลย เพราะว่าน่าจะเข้าใจตลาดยุคนี้ได้ดีกว่า ตัวเองทำหน้าที่อะไรนะคะ ก็ขอดูแลเรื่องเทคนิคการวางตัว และจะเป็นคนตัดสินใจในขั้นตอนสำคัญสำคัญเท่านั้นค่ะ
เราสายลูกทุ่งตลาดลูกทุ่งเนี่ย มันจะมันอาจจะคนดูเราเนี่ยมันจะมีอายุนิดหนึ่ง ใช่ไหมแต่ว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเราไม่ทันเขาหรอก คือต้องให้เขาดูเองเอ้ยอ่าตรงนี้นะ อ่าเพลงมันต้องแนวนี้มันต้องอย่างนี้ อ่าถ้าเกิดว่าเราไปเลือกเขาเนี่ยบางทีมันไม่โดน ไม่โดนเขาแล้วก็ไม่โดนคนฟังด้วยเนี่ยแต่ถ้าหากว่าคนรุ่นนี้ไปเลือกเอามาเคาะกันใหม่ แล้วมันจะโดน อย่างเงี้ย
ค่ะ <laughs> กระซิบนี่กระซิบถูกค่ะ ก็ก็ รวมๆเลยก็คือ ทุกทุกอย่างที่ ทั้งการร้องเทคนิคการร้องการเอื้อนเอ่ยอักขระในเรื่องของเพลงเพลงลูกทุ่งทุ่งทุ่งไทยนะคะ แล้วก็ขิมก็ทางค่ายก็จะมีการปรับปรับปรุงแล้วก็เอามาใช้ปรับใช้กับยุคปัจจุบันให้ได้มากที่สุดนะคะ
งานเพลงของตัวเองนะคะ มาอัปเดตต่ออาเสรีบอกว่ายังมีให้ฟังเรื่อยๆแหละ ตอนนี้ลุยออนไลน์เป็นหลักค่ะ มีช่อง YouTube ของตัวเองเนี่ยนะคะ ที่เป็นช่องทางเผยแพร่ผลงาน ก็มีทั้งเพลงใหม่ แล้วก็เพลงเก่าที่เอากลับมาทำใหม่ด้วย นอกจากนั้นก็มีกิจกรรมไลฟ์นะคะ ว่าชีวิตประจำวันเนี่ยทำอะไรบ้าง เพื่อให้ใกล้ชิดแฟนๆมากขึ้น ตอนนี้เรียกว่าปรับตัวเยอะนะคะทำหลายอย่างจริงๆ ทั้งงานเกษตรงานเพลงแล้วก็งานรำวงค่ะ
กราบหลวงพ่อคง ลงนะ